สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวเองกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อณัฐนิชศรีสำรวนนะคะ ชื่อเล่นชื่อนุ่มค่ะ
ค่ะ ชื่อกรวิยาพิภพทิติกรชื่อเล่นชื่อนายาค่ะ
วันนี้มารับบทเป็นอะไรกันบ้างคะที่มา cast
วันนี้
เป็นทั้งคู่ <laughs> เป็น
<laughs> แคสกันคนละสองรอบ
ใช่เป็นแฟร์ด้วยแล้วก็เป็นเจ้าขาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าพอคู่กับนายานุ่มเล่นเป็นแฟร์แล้วก็นายาเล่นเป็นเจ้าขาค่ะ
ใช่
ก็แสดงว่าได้ลองทั้งสองบทบาทเลย
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนี้ง่ายเลยสองบทบาทที่เราได้มา cast มีความยากง่ายต่างกันยังไงบ้างในความรู้สึกของเราคะ
นายาก่อนเนาะ
ใช่ได้
จริงๆแล้วบุคลิก ที่ตรงกับตัวตนที่แท้จริง <laughs> ก็คือคุณเจ้าขาเพราะว่าคุณเจ้าในมีความขี้รำคาญคุณเจ้าขาจะไม่ขี้รำคาญเท่านายาแต่ว่า คุณเจ้าขาจะมีความนิ่งหมายถึงว่าจะไม่ค่อยพูด อะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่า แฟร์แฟร์คุณแฟร์จะยากกว่าในเชิงว่าเราจะต้องแอลเอิญเนาะ
อืม
ซึ่งปกติแล้วเรา
โดนเขาแอล
ใช่ เราจะมีวิธีแอลของเราที่ไม่แอลขนาดนี้อย่างงี้ดีกว่าเราจะมีความติดทรงมันจะแบบว่าเราจะต้องติดเท่
อ่า เรามีทรงนิดนึง
เราต้องติดเท่เราก็จะไม่สามารถ แอลได้ขนาดนี้ก็จะต้องแบบว่า เหมือน
มีสไตล์เป็นของตัวเอง
แต่ว่าตอนเล่นเนี่ยว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่าคู่เล่นเนี่ยเขาน่ารักมากหมายถึงว่า
อืม รับส่งกันได้ดี
ไม่หน้าตาเขาน่ารักสุด <laughs> สุดๆแล้วก็เลยรู้สึกว่า
เออ
ใช่ <laughs> ค่ะก็จะเสียทรงนิดนึงแต่ก็ได้อยู่
สำหรับนุ่มก็คล้ายๆกันเพราะว่าแฟร์เข้ากับบุคลิกส่วนตัวนุ่มมากกว่าเจ้าขาจะเป็นคนแบบนิ่งๆแล้วก็พูดน้อยแบบนานแบบนานนิ่งมากพูดสองคำอะไรเงี้ยแล้วก็นุ่มจะเป็นคนแบบว่าเนี่ยโหวกเวกมากกว่าก็จะพอสลับมาเล่นแฟร์ก็รู้สึกว่าเล่นง่ายกว่าไม่ต้องพยายามมากอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ยากเท่า
ไม่ยากเท่าเจ้าขาใช่ค่ะ
งั้นอย่างนี้ถ้าเคยผ่านงาน cast อะไรกันมาก่อนไหมคะ เคยเป็นงาน
ค่อนข้าง
cast เกี่ยวกับซีรีส์
จะมีซีรีส์มีหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนายอาจจะมีหนัง เป็นหนังต่างประเทศ
โอ้ my god หนัง
ใช่
อะไรเล่า
yes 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 อ่า
มา
บอกได้เลยนะคะ
บอกไม่ได้ค่ะ
บอกได้ไหมอ๋อแต่บอกไม่ได้
Oh no
<laughs> บอกไม่ได้แต่ว่าบอกได้ว่า เขาคร่าวๆมาว่าน่าจะ on Hulu แอป Hulu
อืม
Hulu มันก็จะบูม
worldwide
ใช่ใช่ค่ะ
งั้นอย่างนี้ความยากง่ายอะค่ะ
I don't know actually
เราเคย มาทางภาพยนตร์เนาะพอเราเปลี่ยนมาเป็นทางซีรีส์อะค่ะมันแตกต่างกันมากมาย
ใช่ แตกต่างเนี่ยจะ ไม่รู้ว่าจะรู้สึกว่าจะต้องไป train ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปหรือว่าเข้าคลาสหมายถึงว่าเข้าคลาส acting จริงๆจังๆ ว่าทำยังไงให้มัน balance เพราะว่าด้วยความที่นายาจริงๆ คือเรียนหนังด้วย หมายถึงว่าเรียนฟิล์มมาตั้งแต่โทตรีแล้วก็เรียนปอเอกก็เรียน
ฟรี
media arts ด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะค่อนข้างชินกับหนัง วิธีการเล่นแบบหนังอะไรเงี้ยมากกว่า แต่ว่าเนี่ยก็เข้าใจว่ามันอาจจะมีวิธีอีกแบบหนึ่งที่เราอาจจะต้อง push มากกว่าเดิมอะไรเงี้ย
แล้วอีกฝ่ายมีประสบการณ์ขนาดนี้ตอนซ้อมเป็นยังไงบ้างคะไม่
ง่ายมาก
นะกับเขา
ง่ายจริงๆ
มันแบบ
คือเหมือนเขาแบบมาถึงปุ๊บเขาเข้าใจ
มัน
feel บทเลยอะ แล้วก็เลยแบบ มันไม่ใช่แค่แบบท่องท่องต่อท่องต่อกันนะเนาะ
กับเขาเราก็เขินหมายถึงว่าเพราะว่าเขาแบบ นะ
ก็นิดหนึ่ง
อืม
แล้วด้วยความซีรีส์อันเนี้ยค่ะมันมีความที่เป็นแบบบุคลิก
ค่ะ
introvert extrovert เราทำการบ้านตรงนี้มายังไงบ้างคะ
จริงๆเนี่ยเป็นครึ่ง
อ่า
อยู่แล้ว
UnTrovert อยู่แล้ว
ใช่หมายถึงว่า จะ extrovert ในเวลาที่จำเป็นเนาะเพราะว่าบริบทงานเราก็จะต้องแบบว่าเจอคน ไม่ขี้รำคาญต้องใจกว้างหมายถึงว่าด้วยความที่โตขึ้นด้วยก็จะใจกว้างมากขึ้นกับความเป็นคนความที่ เหมือนความเข้าใจที่คนเรามันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วกับทางนี้ล่ะคะ
ขอคำถามอีกรอบได้ไหมคะ <laughs>
Are you an extrovert or an introvert?
ใช
introvert
่
ส่วนปกตินุ่มแบบ introvert ค่อนข้างเยอะก็จะเหมือนนายาเนอะ extrovert แค่เวลาทำงานเวลาที่ต้องเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือต้องทำการบ้าน
ใช่ค่ะ
ในอีกบุคลิกหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะโดยเฉพาะถ้าเป็นแฟร์ก็น่าจะต้องแบบ อีกทางหนึ่งเลยก็ต้องทำการบ้านกับ character เยอะๆค่ะ
แต่เขาทำได้ดีมากหมายถึงว่าเขาเป็นแฟร์ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้อง
ใช่ใช่
แล้วด้วยความที่ซีรีส์เรื่องเนี้ยค่ะมีความเป็นหญิงหญิงเนาะในปัจจุบันเนี้ยยังไม่ค่อยแพร่หลายสักเท่าไหร่เรารู้สึกยังไงบ้างคะกับมุมมองซีรีส์เรื่องนี้
เธอก็เป็นเจ้าขาที่ถูกต้อง อืม
นายอยากให้มันแพร่หลายสุดๆไปเลย <laughs> เพราะว่าเหมือน ด้วยเติบโตมากับความหลากหลายทางเพศตั้งแต่เด็กอยู่แล้วหมายถึงว่าเราโชคดีที่เรามีโอกาสได้อยู่ในสังคมที่สอนแล้วก็ให้เราเห็นว่าเอ้ยมันไม่ได้มีแค่ ที่เขาจำกัดมานะอะไรอย่างเงี้ยเรามีโอกาสได้อยู่ในสังคมที่ คนหลากหลายมากมีความคิดหลากหลายมากให้โอกาสกันเปิดรับกันไม่ตัดสินกันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนยอยากให้ สิ่งนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเข้าใจมากขึ้นด้วย
อืม
แล้วทางนี้
ใช่
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
อนายาตอบแทนเราไปหมดแล้ว
ตอบแบบเป็นพารากราฟเลย
ใช่ค่ะไม่สามารถ add อะไรไปเพิ่มจริงๆเพราะเขาตอบแบบ perfect แล้ว
เพราะว่าจะมีปัญหาเหมือนกันค่ะหมายถึงว่าเนี่ยเป็นถ้าส่วนตัวหมายถึงพูดได้น่าไม่พูดได้เพราะว่าไม่ได้แบบ keep it private หรือว่าอะไรคือเนี่ยเป็น pansexual อยู่แล้ว ซึ่งยากเหมือนกันในการอธิบายให้หลาย
ให้หลายๆ
ๆ คนเข้าใจ ซึ่งเราก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจ หมายถึงว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีเยอะหรือว่ายังไม่ได้มีกรณีที่ทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยมันปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่
นั้นอย่างนี้ถ้าสมมติทั้งสองคนได้รับเล่นซีรีส์เรื่องนี้ไม่ว่าจะบทอะไรก็ตามคาดหวังทิศทางซีรีส์ไปในทิศทางไหนบ้างคะคาดหวังอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
ก่อนอื่นเลยก็ถ้าได้ก็จะเป็นบุญหัวสุดๆ เพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละคนเขาแบบว่า อุ้ย แต่ละคนเขาน่ารักอ่ะ
จริง
แล้วเขาก็เด็กๆกันอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเราก็เริ่มจะอายุเยอะแล้วนะ แต่ว่าเนี่ยก็จะมีท่าไม้ตายอยู่ สมมติถ้าเนี่ยจะต้องเด็กเนี่ยก็จะตัดผมหน้าม้าเลย ก็จะพอได้
ไม่แต่ว่านี่ก็คือหน้าเด็กกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
คาดหวัง
หน้าเธออะจริง
no ก็ คาดหวังให้ หมายถึงว่ายังไงนะคะ หมายถึงว่าให้เรื่องเป็นยังไงหรือว่าให้
ใช่อย่างเช่นว่าเราได้รับเล่นบทนี้ใช่ไหมคะเราคาดหวังซีรีส์เป็นไงแบบในทิศทางของซีรีส์ทิศทางไหนส่งเสริมอะไรสังคมซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลย ให้ซีรีส์ช่วยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ตัวเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับสังคมในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
ๆอืม
อ๋อก็เหมือนเดิมเหมือนคล้ายๆคำถามเมื่อกี้เนาะมันอันนี้ก็จะตอบเหมือนเดิมว่าก็อยากให้ คนเอ็นดู อยากให้คนเอ็นดู เพศทางเลือก ในความเข้าใจและรักตัวละคร
อืม
เพื่อให้เขาสามารถ มีภาพจำที่ดีเกี่ยวกับเพศทางเลือกและ เอ็นดูและเข้าใจ
อืม
นึกออกไหมคะคือแนนรู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันเริ่มมาจากต้องเข้าใจและต้องรักก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มเปิดใจขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทางนี้ล่ะคะ
ของนุ่มก็ คล้ายๆกันคือรู้สึกดีที่ได้มี representation มากขึ้นค่ะคู่รักหญิงๆหรือว่าคู่รักที่ไม่ใช่แบบแค่หญิงชาย
ก็
ค่ะ
คาดหวังให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นสื่อหนึ่งที่ทำให้สังคมได้เข้าใจมากขึ้น
อืม อืม
อันนี้ช่วยฝากช่องทางการติดตามแล้วก็ฝากผลงานว่าสามารถติดตามได้ที่ไหนแล้วก็มีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างค่ะ ทาง
เอ่อ ของนายาส่วนใหญ่ที่ผ่านมาจะเป็น MV จริงๆมี MV Yuri ด้วยก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแต่ว่าอันนั้นจะเป็นแบบว่าอยู่เนี่ยไม่เขาเนี่ยก็ดูตัวเองแล้วก็ตลกเพราะมันมัธยมอะค่ะแต่ตอนนั้นตัดหน้ามาก็ยังแบบโอเคโอเคยังพอได้อยู่แต่ทุกคนก็จั๊กจี้เหมือนกันเพราะว่าแบบว่าเฮ้ยแก่แล้วแต่ว่ามัธยมเลยเหรออะไร
มันได
ก้
อะคือถ้าไม่บอกก็คือมัธยมก็คือได้
็ ใช่ก็เป็น MV Yuri ตัวแรกที่ค่อนข้างอ่ะโอเคอะไรประมาณนี้ feedback ดีบทดีผู้แบบทีมงานน่ารัก นักแสดงร่วมน่ารักสุดๆก็จะเสียอาการเล็กน้อยแต่ว่า
อ่า ตลอด <chuckles>
ก็ manage ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องช่องทางก็จะเป็นMV ซะส่วนใหญ่แล้วก็หนังยังไม่อยากพูดเพราะว่ายังไม่ชัวร์ว่าอ่ะเขาจะ process on นู่นนี่นั่นอะไรยังไงแล้วก็ โซเชียลมีเดียที่ active ที่สุดน่าจะเป็น Instagram ค่ะ นายา Naya ใช่ไหมคะแล้วก็กรวิยายากมากเลยอ่ะ
อืม
G G O R R A W I Y A ค่ะ
แล้วทางนี้ล่ะค่ะ
กว่าจะสะกด <laughs>
อ๋อ my name is so long. I mean, it's so like
I know. I mean it's a Thai name.
you have to see my surname.
Okay. Okay.
It's like
อันนั้นยังไม่ใช่ surname เหรอ
I rap.
อะไรครับ
อันนั้นยังไม่ใช่ surname อันนั้นคือชื่อจริงเหรอ
Yeah. Yeah.
อ๋อ
<laughs>
แต่นายาคือชื่อเล่น
ใช่
อ๋อ
Yeah.
nice โอเค ของนุ่มนะคะ ตามได้ใน Instagram นัทธนิตแล้วก็ underscore ค่ะ nattanit แล้วก็ underscore ค่ะ แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาก็ส่วนมากเป็นโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเห็นก็ yay see you
นิดนึงก่อนจะจากกันไป
ครับ
ทั้งคู่ช่วยแบบฝากผลงานหรือฝากติดตามทั้งซีรีส์หรือตัวเองเป็นภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ
ได้
ใช่ เผื่อ inter fan
โอเค you first.
Sure.
<laughs>
Hi guys. <laughs> Nice meeting you. I'm Naya, and most of my work will be featuring in music videos, and I'm having a film shooting later during the end of this week. So, but I'm not sure whether like when it's going to be like out. So, yeah, my Instagram is Naya Gorawiya, and the profile is just the bacon. So it might be hard for you, but you will definitely find me. ครับ
Hi guys, I am Natanit and what are we supposed to do? ฝากงาน
Yeah.
You can follow me on my Instagram @natanit and underscore, and please give lots of love to the series. We are all working very hard, so I hope it turns out well.
Yeah. Love her.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ